แจ้งเตือน สิบสี่ จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเย็นวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ซึ่งก็มีประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถึงพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบถึงวันที่ สิบแปด เมษายน หกห้า นะครับผมพื้นที่ของท่านอากาศเป็นยังไงกันบ้างรายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเย็นวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้มี สิบสี่ จังหวัดด้วยกันที่เป็นสีแดงนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะครับผมก็ได้แก่นะครับจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกเลยหนองบัวลำพูเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีและพระนครศรีอยุธยาครับผมส่วนจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางนะครับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก็จะมีจังหวัดที่เป็นสีเหลืองนะครับผมก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาลำปางแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์นะครับสิงห์บุรีนะครับผมอ่างทองฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมนะครับสกลนครอุดรธานีบึงกาฬและหนองคายครับผมก็จะเป็นจังหวัดเหล่านี้นะครับที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเย็นวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ครับผมพื้นที่ของท่านอากาศเป็นยังไงบ้างรายงานสภาพอากาศกันให้ทราบด้วยนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับมีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยหลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับและเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้สำหรับเกษตรกรก็เตรียมการป้องกันความเสียหายอันจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับผมพยากรณ์อากาศนะครับเย็นวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดครับกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีลมกระโชกแรงลมเห็บตกบางแห่งได้โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีพายุฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงลมเห็บตกบางแห่งครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา มหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผมภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดครับกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยาครับผม อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด สูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ครับ มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสครับผม ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับผม อย่างไรแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับจังหวัดที่มีการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะครับผม ส่วนพื้นที่ต่างๆนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วย บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็ต้องเดินทางสัญจรด้วยความระมัดระวังนะครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ